ดูดวงราศีและลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ ชาวราศีสิงห์รวมถึงลัคนาสิงห์นะครับ ช่วงต้นเดือนมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นช่วงที่ เข้าทางหลายๆอย่างนะครับหยิบจับอะไรก็ ล้วนแล้วแต่ได้ผลดีทั้งหมดเลย ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนลาภะด้วยหยิบจับในเรื่องของอาชีพ อ่าก็จะดีนะครับใครที่ทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์หรือว่า งานที่ รายได้ไม่คงที่อ่ะนะครับ คำว่ารายได้ไม่คงที่ก็คือเป็นไงอย่างเช่นทำธุรกิจหรือว่าทำการค้าขายเนี่ยรายได้ไม่คงที่ อ่าบางวันขายดีบางวันขายไม่ดี ธุรกิจเนี่ยเหมือนกันนะ บางทีแบบเฮ้ยเดือนนี้ช่วงต้นเดือนยอดดีอ่าปลายเดือนยอด drop อย่างเงี้ยนะครับ ราศีสิงห์เป็นอย่างนี้เลย นะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณไปหยิบจับอะไรเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ มันเห็นผลเลยอะนะครับเห็นผลเลยเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาเลยอะนะครับแล้วก็โชคดีจะเป็นคนโชคดีมากๆในช่วงครึ่งเดือนแรก <laughs> ไอ้ความโชคดีของคุณเนี่ย มันเป็นมาตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนแล้วนะ ก็จะกินเวลาเนี่ย ไปถึงครึ่งเดือน แรกนะของเดือนกรกฎาคมเลยนะครับเพราะว่า ดาวประจำตัวนะดาวประจำตัวนะครับอยู่ในภพลาภะตนุลาภะตนเป็นโชคลาภแห่งตนนะสวยงามหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ แต่ว่ารายจ่ายเนี่ยเยอะอยู่นะ <laughs> รายจ่ายเขาเรียกว่าหาเงินมาได้อะแต่รายจ่ายก็เหมือนเทน้ำเลยอะนะหาเงินมาได้ก็เหมือนเทน้ำเข้าเนาะ แต่ว่ารายจ่ายเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเทน้ำออกอะเหมือนเหมือนคนแบบลิน ลินน้ำลงแล้ว ตูดเหยือกอะมันรั่วอะไรเงี้ยหรือตูดโอ่งมันรั่วนะนะครับเป็นแบบนั้นการรับซ้ายจ่ายขวา นะครับ แต่การเงินเนี่ย ก็จะปรับตัวดีขึ้นจากเก็บเงินได้นะครับ ในช่วงหลังวันที่สิบเก้านะสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย ดาวการเงินเนี่ย ก็ย้อนกลับไปเป็นเกษตรในเรือนลาภะนะแสดงว่าก็เริ่มเก็บเงินเก็บทองได้เห็นเป็นเห็นน้ำเห็นเนื้อเขาเรียกว่าเห็นเห็นเนื้อเห็นหนังอ่าเห็นเนื้อเห็นหนังนะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อดาวประจำตัวเนี่ย โคจรมาเป็นวินาศในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันทำให้ไอสิ่งที่คุณมี energy มีพลังงานที่จะทำ ยิ่งทำยิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำมันน้อยลง แต่เป็นช่วงที่คุณแบบเฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อนแล้วก็ เก็บเงินไว้สักนิดนึงอ่ายังไม่ต้องขยับตัวอะไรมากคนที่ค้าขายเนี่ยจะเห็นภาพ นะช่วง ช่วงมิถุนากรกฎากรกฎาต้นเดือนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบขมักเขม้นนะในการหาสินค้ามาขายในการเพิ่มการผลิตโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับยิ่งทำยิ่งได้ไงอ่าแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ต้องแลกกับรายจ่ายอะไรที่มันเพิ่มขึ้นเหมือนกันพอช่วงครึ่งครึ่งเดือนหลังมันจะเป็นอารมณ์นี้มันจะเป็นอารมณ์ที่ คุณเก็บเกี่ยวแล้วคุณเก็บเกี่ยว สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปเก็บเกี่ยวแล้ว แต่จะไม่ลงทุนเพิ่ม อ่าห้ามลงทุนเพิ่มเลยช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนั่งรออย่างเดียวเก็บเกี่ยว อ่าสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงไปอ่าจะเป็นฟิลนี้เลยไม่ต้องดิ้นนึกออกไหมครึ่งเดือนหลังไม่ต้องดิ้นราศีสิงห์นะครับดิ้นได้แค่ครึ่งเดือนแรกก็พอ <laughs> ครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวประจำตัวเป็นวินาศแล้วนะครับดิ้นมากระวังเดี๋ยวจะตายนะครับอ่าเตือนแล้วนะอ่าดิ้นไปเนี่ยระวังตายเตือนแล้วเตือนแล้วนะ เพราะว่าราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีบางทีเวลาคุณทำอะไรคุณทำด้วยอารมณ์อ่าที่แบบเฮ้ยมุมานะเอาให้สุดเอาให้เต็มที่เป็นไง อ่าไม่สนอะไรทั้งสิ้นยิ่งโดยเฉพาะคนที่เคยทำอะไรสำเร็จมาแล้ว พอราหูมาเล็งปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันโหมนะมันมีความมั่นอกมั่นใจมันเชื่อนะบางทีมันเชื่อว่าฉันต้องทำได้สำเร็จนู่นนั่นอ่าบางที บางอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับอ่านะฮะมันมีจังหวะของมันอยู่เพราะนั้นเนี่ยกรกฎาคมครึ่งเดือนแรกลุยไปส่วนครึ่งเดือนหลังให้อยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่คุณฟื้นขึ้นมานะครับก็คือในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นแหละแต่จะเป็นครึ่งเดือนหลังนะคุณต้องรอให้ดาวอาทิตย์ อยู่ในภพวินาศเนี่ยครบหนึ่งเดือนก่อน ประมาณสามสิบวันโดยประมาณ หลังจากนั้นเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะประมาณสัก สิบห้า สิบหก สิงหาเนี่ย คุณค่อยลุยต่อ เพราะช่วงนั้นดาวประจำตัวจะเป็นเกษตราธิบดีแล้ว นะครับดูจังหวะดวงดาวนิดหนึ่งนะครับอ่าเปิดมาก็เตือนกันเข้มข้นเลยนะราศีสิงห์นะครับเออนะฮะแต่การเงินดีขึ้นไหมดีขึ้นการเงินดีขึ้นเลยแต่ว่าดีขึ้นในช่วง ปลายเดือนนะ อ่าคุณอาจจะต้องมีรายจ่ายหรือมีการลงทุนมีอะไรที่ต้องจ่ายอยู่ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะครับแต่ส่วนช่วงปลายเดือนหลังวันที่สิบเก้า หลังวันที่สิบเก้าเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับไปเป็นเกษตรในเรือนลาภะแล้วมีเกณฑ์ได้โชค ลาภลอยมีเกณฑ์ได้โชคจาก อาชีพ การแสวงหานะครับการหาทำมาหากินต่างๆนะครับเหนี่ยวนำเรื่องเงินทองเข้ามานะครับนี่คือการงานการเงินก็ประมาณนี้นะครับ การงานอ่ะนิดนึงขอพูดนิดนึงนะการงานเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาจะมีการปรับเปลี่ยนที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีเป็นการปรับเปลี่ยนที่เรารู้สึกว่าเป็นความคืบหน้าเป็นความก้าวหน้าในเรื่องของการงานอ่าซึ่งก็ส่งผลดีนะครับนะ เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้นะครับคุณก็จะมีความรู้สึกนะอิ่มเอมนะแล้วก็มั่นใจ ในเรื่องของการงานนะหรือธุรกิจของคุณเนี่ยต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นความมั่นคงที่ยังไม่ได้มั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีความ เกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนอีกในอนาคตระหว่างนี้นะมันยังไม่ มันยังไม่ stable อ่ะมันยังไม่ได้แบบเฮ้ยอยู่เสถียรอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับข่าวดีก็คือมันมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนในอนาคตแต่ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นไงอ่ามันไม่ใช่ว่าปรับเปลี่ยนแล้วมันแย่ลงคุณแบบเฮ้ยตกป๊อกลงเนี่ยไม่ใช่นะครับอ่าคุณอาจจะแบบเฮ้ยขึ้นเป็นอ่าเขาเรียกว่าระดับแบบอ่ารองผู้จัดการแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างคุณอาจจะขึ้นเป็นระดับรองผู้จัดการแล้วเฮ้ยแต่ คุณดูเถอะ อยู่ภายในห้าปีเนี่ยเผลอๆคุณก็จะขึ้นผู้จัดการเนี่ยภายในห้าปีมันมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนอีกอะเออนะครับถ้าไม่ขึ้นผู้จัดการในองค์กรเดิมเนี่ยคุณก็จะไปเป็นผู้จัดการในองค์กรใหม่นะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนแล้วขยับขึ้นไปอีกนะครับราศีสิงห์ไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะฮะคุณจะต้อง step up ขึ้นไปอีกนะครับเรื่องการเรียนเรื่องเอ่อสถาบันอะไรต่างๆเช่นเดียวกันนะครับต้องมีการ step up ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคุณจะต้องพบกับความสำเร็จที่มากขึ้นกว่านี้อีกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นการทายดาวมฤตยูเนี่ย ไม่ใช่ทายเพียงแค่ว่าเป็นภัยอาเพศเพียงอย่างเดียวหรือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณเนี่ยตกป๊อกลงเนี่ยไม่ใช่นะครับมันมีเหมือนกันแต่ว่าสำหรับราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับที่ทำให้คุณแบบพุ่งทะยานขึ้นไปนะฮะอ่าก็ มันอยู่ที่เราแล้วล่ะ <laughs> อยู่ที่ mindset เรานะครับตอนนี้ราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลบางอย่างผู้ใหญ่บางคนที่เขาอยู่อยู่อยู่เหนือเรานะครับที่แบบมันเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่เราเนี่ยจะ manage หรือว่าควบคุมได้บางทีก็ต้องตามน้ำไปบ้างนะครับหรือพูดง่ายๆว่าก็เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะอ่าหลายๆอย่างบางอย่างที่มันไม่เข้าบบไม่เข้าระบบไม่เข้าแผน บางทีเนี่ยเราจะต้องละละเอาไว้ อาจจะต้องไปทำอะไรที่มันเข้าระบบที่มันเข้าแผนเขาถ้าเราคำนึงถึงเรื่องของการเติบโตความก้าวหน้าก็อาจจะต้องต้องยอมนะครับอ่าก็ลองดูนะเออราศีสิงห์นะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพและโชคลาภนะครับสุขภาพเนี่ยราศีสิงห์เนี่ย ก็อาจจะต้องระมัดระวังสำหรับหนึ่งเลยสายดื่มนะใครดื่มมากดื่มจัดดื่มหนักอะไรเงี้ยอ่าระวังเรื่องของสุขภาพโรคที่มาจากการดื่มสองใครนอนดึกนะครับนอนดึกนอนไม่พอนอนไม่เป็นเวลาพักผ่อนไม่เป็นเวลาให้ระมัดระวังนะครับระบบภายในนะครับหรือจะเป็นโรคแบบอ่าลมท้องอืดอ่าลมในกระเพาะลมชักนะครับหรือเป็นโรคอะไรที่มันเกี่ยวกับอ่าอยู่อวัยวะภายในเนาะอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าราหูเนี่ยเล็งลัคนาอยู่นะครับอ่าแล้วก็ อุบัติเหตุต่างๆอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าอังคารก็เล็งกับราหูเนาะ อังคารเนี่ยก็เป็นดาวที่เกี่ยวยานพาหนะอยู่แล้วนะอาจจะต้องระวังเรื่องการขูดขีดเฉี่ยวชนยวดยานพาหนะสักนิดนึงแถมอังคารเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของตำแหน่งสุภะก็คือพ่อแม่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่เกิดกับเราอาจจะมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากก็ให้ระมัดระวัง ท่านอาจจะลื่นอาจจะล้มอาจจะอะไรพวกนี้นะครับหรือจะมี เกณฑ์เจ็บป่วยอย่างอื่นก็พยายามดูแลใกล้ชิดหน่อยก็จะดีนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภเนี่ยแน่นอน เดี๋ยวดาวพุธเนี่ยจะยกย้ายเป็นเกษตราธิบดีวันที่สิบเก้ากรกฎาคม นะครับเดิมเนี่ยตนุลาภะอยู่แล้วนะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนั่นแหละสำหรับราศีสิงห์เนี่ยแต่ว่าในช่วงปลายเดือนนะต้องเรียนว่าปลายเดือนนะครับปลายเดือนดาวประจำตัวเนี่ยเป็นวินาศนะเหมือนจะไม่มีแล้วเหมือนจะ drop ไปแต่ว่าดาวการเงินก็ไปเป็น เกษตรในเรือนลาภะอีกมีเกณฑ์ได้เงินอีกนะครับแสดงว่าเนี่ยแหละดวงเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใช่ไหมอ่าพอดาวดวงหนึ่งเข้าสู่มุมอับอ่าดาวอีกดวงหนึ่งเข้าสู่ตำแหน่งดีมาช่วยชีวิตได้อีกแสดงว่าโชคลาภเนี่ยมีเกณฑ์ได้ลุ้นตลอดทั้งเดือนเหมือนกันนะครับนี่คือราศีสิงห์ นะฮะนี่คือดวงชะตาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดครับ